สวัสดีครับกลับมาพบกับ Catch5IT ครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
วันนี้เราจะมาแกะกล่องอะไรครับ วันนี้
แกะอะไร กองแม่ง อย่าให้พูดเลย เห็นแล้วหงุดหงิด
ทำไมฮะกล่องไม่สวยเหรอฮะ
จะใช้ว่าตบไม่สวยดีกว่า
ขนาดนั้นเลยฮะ คือยังไงฮะ คือวันนี้เราจะมีอะไรมา
<laughs> คือ มันมีอยู่วันหนึ่งอ่ะ เดี๋ยวผมจะให้ดูอันนี้ อันนี้คือนาฬิกา Samsung Active Watch
ที่เราไปในงาน Thailand Mobile แล้วไปถามสายเนี่ย
ใช
นี่โอ้ย่สายสวยนะเนี่ย
ก็บอกแล้วบอกแล้ว
บอกแล้วว่าคนสนใจใช่ไหม
ใช่อ่ะเดี๋ยวให้ดู เดี๋ยวให้ดู
อ่า
นี่อันนี้คือสายที่ถามในงาน Thailand Mobile
สายไอรอนแมน
กัปตันอเมริกา โอ้โห มึงดูไงไอรอนแมนเนี่ย โอ้โห
เอา ถ้าพูดถูก
เด็กเด็กมาเวลว่ะ
เด็กไม่เด็กมาเวล
DC แน่นอนเลยเนี่ย
DC แน่นอน
<laughs> คือก็ แต่เราก็รู้สึกว่า เนี่ย สายเนี้ย มันก็ยังไอ้นี่อยู่นะ
ไหนขอดูหน่อย
นี่ สายนี้มันก็ยัง มันโล่งเตียนไปความรู้สึก
โล่งเตียนไป
ความรู้สึกคือมันโล่งเตียนไป
พูดถึงสายเนี่ย แล้วก็สมาร์ทวอทช์เนี่ย จริงๆในการถ้าพูดถึงนะครับ คือ หลายๆคนเนี่ยชอบ G-SHOCK อ่ะ มันมีแบบสายแบบ G-SHOCK บ้างไหม คือแบบผมเนี่ยเมื่อก่อนก็ใช้ G-SHOCK นะ
คือไอ้ที่ก๊อฟคิดเนี่ยเข้าใจเลยนะ แต่ตอนนั้นเนี่ยอารมณ์ประมาณว่าแม่งกูอยากเปลี่ยนสายกูอยากเปลี่ยนสาย แล้วก็ไป search อยู่ในกลุ่มของกลุ่มซัมซุงที่ใน Facebook
แล้วไงต่อ
แล้วก็ในกลุ่มของสมาร์ทวอทของ Facebook แล้วปรากฏว่าเห็นคำว่าเอ้ยเห็นเฮ้ยนี่มันสวยว่ะมันสวยว่ะ ยี่ห้ออะไรวะมันซื้อที่ไหน ก็เลย
หน้าตาเป็นยังไงขอดูหน่อย
ได้ความมาว่านี่
กด นี่เหรอฮะ
นี่
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยหน้าตาแม่งคล้ายเลยนะ
สวยอะสวยสวย อยากได้สวย
เฮ้ยมันออกแบบคล้าย G-SHOCK เลยนะ
เออ
ปุ่มแบบคือต้องยอมรับว่าอารมณ์ของคนที่ไม่ใช้สมาร์ทวอทช์เนี่ยก็คือส่วนหนึ่งเนี่ยเขาบอกว่าเขายังคลั่งไคล้ G-SHOCK อยู่
คือไอ เราเห็นคำว่า Unicorn beetle แล้วก็เอออ๋อยี่ห้อนี้ทำเคสสำหรับซัมซุงเคส
อ๋อ ทำเคส
iPhone แล้วเราก็มา search Unicorn Watch เฮ้ยมันทำเคส Watch เยอะแยะเลยอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยน่าสนใจน่าสนใจสวยสวยเหมือนกัน นะ
Apple Watch เขาก็ทำเลยทำแต่แบบความรู้สึกเรา ยังเฉยๆแต่พอมาเห็นเรือนนี้ปั๊บเอาเลยเว้ย
มันกลมไง มัน
เราก็มากดอีกทีหนึ่ง เรามาเลือกพิมพ์อีกทีหนึ่งโอ้โห
ราคาใน Lazada นี่650 บาท ราคา อันนี้650 บาท
ใน Lazada 650กูซื้อ Shopee 800
ทำไมเสียงแบบเคืองนิดๆ
ต้องมาบูลลี่กันด้วยเหรอ
<laughs> อ่ะอยากเห็นของจริงแล้วมันจะสวยอย่างนี้ป่ะ ของจริงจะสวยอย่างนี้เปล่าแบบดูในรูปแบบเอ้ยมันดูดีอ่ะ
บอกแล้วต้องมีเคลียร์
คือยังไงคือยังไง
เปิดกล่องให้ดูก่อนนี่กล่อง
โอ้โห
ดูสภาพกล่องดิ ugly มาก ฮะ
เย็นๆหน่อยนะ
ไม่ใช่เย็นหน่อยเย็นมาก เย็นแบบ
แล้วของอ่ะจะเย็นไหมอ่ะแล้วกล่องเย็นนี่อารมณ์เสียเลยนะเนี่ยเพราะว่าพี่เอกเขาเป็นคนชอบกล่องที่แบบ สวยๆงามๆนิดนึงเผื่อว่าเผื่อขายต่ออะไรเงี้ย
ใช่เผื่อขาย นี่
บางทีแกก็เก็บกล่องไว้นะแล้วก็โยนของทิ้ง
ใช่แล้วก็ทิ้งตัวเรือน
เออก็ทิ้งของไว้ อ่ะ ขอดูข้างในขอดูข้างในหน่อยอันนี้กล่องกล่องเบี้ยวๆนิดๆอ่ะ
นี่ นี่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  โอ้โหคือแบบเฮ้ย ทำแบบนี่ต้องระบุนี่เลย
ไม่ เออ
พอนะ Samsung Active Watch
อืม
2ใช่
โอ้ต้อง850คงต่างตรงนี้แหละ กับ650ไง
กูของแท้
เออเออ
มีตานี้ด้วยเห็นป่ะเห็นป่ะ
เออเออมีของแท้ อ่ะกล่องของแท้ มาดูตัวเรือนนี่อ่ะ
แทบจะโยนกล่องทิ้ง
อ่ะ เฮ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็น
หา หามุมไม่ได้
เฮ้ยนี่ไงเฮ้ยรูป
คือถามว่า ตัวเรือนสวยไหม เฮ้ยสวยนะ
เออ
ดู
ดูงานดูดีนะ
นี่มีแคปล่า
เออ
ก็โอเคอ่ะ
ค่อยชื่นใจหน่อย
เอ
เออค่อย
อข้างบนโลโก้ G-SHOCK ไอ้ไม่ใช่ละ
เออคล้ายๆนั่นแหละ เออ
นี่นะ
เออ
เท่าที่ ได้ลองอันนี้มานะ ผมว่าพอจับไอ้ตัวนี้ผมว่าเอ้ยชอบว่ะ รู้สึกว่ามันเนี่ย สายมันสาย G-SHOCK มันดูเต็มข้อดิ
เออใช่ก็คือคุณภาพสายเวลามันออกกำลังกายหรือเดินทางหรืออะไรเงี้ยมันข้อดีของมันก็คือคนที่สาย G-SHOCK เนี่ยชอบมากเลยก็คือเรื่องของการเดินทางการทำกิจกรรม
เนี่ย เวลาใส่ข้อมือเราจะรู้
ที่
โอ้โหเห็นไหมนาฬิกาล่องหน
สปอร์ต ไม่ใช่ละ กล้าเล่นมุกนะเนี่ย อ่ะใส่ดูหน่อยใส่ดูหน่อยอ่ะ
อ่ะลองใส่ เดี๋ยวต้องถอดสายก่อน
วิธีถอดยังไงกดให้คุณผู้ชมดูหน่อยสิเวลาคนไม่เคยถอด
อ่ะ
อ่า
อันนี้บังเอิญถอดอันแรกไปแล้ว
อ่า
อ่า
อ่ะนะอ่ะ
อันนี้นะครับ
วิธีถอดยังไงครับเกิดอยากจะซื้อมาทำ
เห็นไอ้ตรงขั้วนี้ใช่ไหม
อ่า
เราก็เปิบ
มันจะมีขั้วเหล็กนิดนึงอันนึง
ดึงเข้ามาหาตัว
บางคนไม่เคยเปลี่ยนสายนาฬิกาเองเลยนะก็ไม่รู้เอ๊ะมันทำยังไงวะ นี่ครับ
แล้วก็งอไปที่เรียบร้อย <laughs> ไม่งอ
อันนี้คือการเปลี่ยนสายนาฬิกาแบบเหมือนนาฬิกาทั่วไป
อันนี้
แต่อันนี้
จากนั้นเขาตะกี้ดูที่กล่อง
อ่า
ที่กล่องเขาจะมีบอก
บอกว่า
เห็นไหมครับให้เอาด้านหลังใส่เข้าไปด้านหน้า ใส่ลงมา
อ่า
ฮะแล้วก็เอาด้านหลังขึ้น
อ่าด้านหลัง
แล้วก็ใส่ลงไปอย่างนี้อย่างนี้เห็นไหมฮะ
อืม
วิธีเขาบอกอย่างนี้
อืม
1 2 3โอ้ดูง่ายมาก
เรื่องจริงกูว่าไม่ง่าย หรือเปล่า อ่ะ
เราดูอันไหนหัวไหนท้ายเราเอาตรงนี้
อ่า
ไว้ด้านบน
อ่า
เราก็ดูนาฬิกานี้
อ่า
พลิ
โอ้เพชรเลยเนี่ย
กมาอย่างนี้เลย แล้วก็ยัดลงไป เขาบอกว่าตอนยัดนี้ให้ระวังอย่างเดียว
อะไร
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งเห็นตรงนี้ไหมครับ
เฮ้ย
ถ้าใครเดี๋ยวรอตรงนาฬิกาดับก่อน ปุ๊บปุ๊บ มันจะดันฟิล์ม เห็นไหมฮะมันจะดันฟิล์มตรงนี้มันจะดันฟิล์มอยู่นี้
อ๋อ อืม
เพราะฉะนั้น
ต้องค่อย
ผมเลยติดฟิล์ม TPU มา
ๆอืมเออมันดันฟิล์มขึ้นมาหน่อยหนึ่งนะ
ใช่ผมก็เลยติดฟิล์ม TPU มาเพราะฉะนั้นผมก็เลย
ค่อยๆ
ค่อยๆค่อยๆลูบ
ค่อยๆอ่า
อันนี้มันโผล่มาอีกด้านหนึ่ง
ค่อยๆลูบ คือมันตอนใส่เข้ามาให้ดูฟิล์มด้วยเพราะฟิล์มอ่ะมันอันนู้นอ่ะมันจะเหลือพื้นที่อันนี้มันจะติดขอบเคสอืม
ใช่ ใช่ ก็แค่ ปรับหน่อย
ค่อยๆ ค่อยๆเอามือแตะแตะไล่ไล่อากาศนิดนึง อ่า
แล้วก็ได้ละ
นี่ก็เสร็จไปที่เรียบร้อย
อันนี้คือ ดีว่าติดเป็นฟิล์ม TPU
อืม
อันนี้ไม่มีแล้วเห็นไหม
อ่า โอเค
อาจจะมีรอยย่นเล็กน้อยจากนั้น
อืม อ่ะ
ทาบเลยครับ
ใส่ ดูมันกลายเป็นเหมือนเป็นนาฬิกามากกว่าสมาร์ทวอทละ
คือ
มันกลายเหมือน G-SHOCK เลยนะ เออว่ะ อ่ะเดี๋ยวลองดู
ขนอาจจะเยอะนิดนึงนะฮะ โอเคอ่ะขึ้นข้อ
อืมแล้วปุ่มนี้ฟังก์ชันก็กดได้พอดีเลย
ใช่ก็คือเขาจะอยู่ตรงนี้พอดีเลย
เออ
ด้านข้างตรงนี้อ่ะ
ด้านข้าง
เดี๋ยวผมจะถอดก่อน เห็นไหมฮะ ลบแล้วนี่คือปุ่มของเขา
เออ
อันนี้ก็คือตรงรูลำโพงของเขา
เออ speaker
ด้านหลังจะเป็นอย่างนี้
เออเฮ้ยใส่ไม่ยากใส่ง่ายนะแต่ว่า
ใช่ไม่ยาก
แค่ว่าเรื่องของฟิล์มเท่านั้นเอง
ใช่แค่ค่อยๆค่อยๆใส่
เออ
แล้วก็ค่อยๆดันฟิล์มถ้าเกิดใครไม่ติดฟิล์มมาเลยก็ไม่เป็นไรครับก็คืออาจจะเข้าได้เลยทันทีบังเอิญผมติดฟิล์มมาแล้วคราวนี้
อืม อืม
ไม่ได้ติดฟิล์มกระจกติดเป็นฟิล์ม TPU
อืมอืมอืมฟิล์ม TPU มันต่างยังไงกับฟิล์มกระจกเนี่ย
มันนิ่มกว่าครับ
อ๋อมันนิ่มกว่าก็คือ
แค่เราแค่กันรอยนิดหน่อย
เรื่องของรายละเอียด เออ
แต่ไม่ได้กันแตกเหมือนฟิล์มกระจก
อืม
เพราะฉะนั้น
โอ้ก็โอเคเลยนะ ราคา 850 บาทนะครับ แล้วก็ถ้าตอนนี้ก็คือเอาง่ายราคาเริ่มต้นประมาณ 850 บาท แต่ว่าใครได้เจอโปรโมชั่นหรืออะไรก็ลองดู แต่ที่สำคัญก็คือของเฮียเนี่ยเขามีเรื่องของแพ็กเกจกล่องก็มีสติกเกอร์ก็คือของแท้นะ มันก็จะมีระวังของก๊อปแท้ๆเหมือนกันนะ คือ
มีด้วยเหรอ
<laughs> ก็ไม่แน่ไง
อันนี้ก็ต่างจากไชน่านะ
แต่ว่า
เออ
เคยเจอเอางี้ผมเคยเจอสินค้า รีแม็กแล้วกันยกตัวอย่างรีแม็กเนี่ยก็คือรีแม็กเหมือนกันนะแต่รีแม็กผลิตไม่เหมือนกัน
อ่า อืม
รีแม็กบางทีมันผลิตที่ฮ่องกงบ้างรีแม็กอะไรเงี้ยมันก็มีทั้งเขาบอกของแท้ของเทียมก็มีนะ
ครับ เนี่ยดูเวลาที่แบบเออเฮ้ยตอนที่เราดูตัวอย่างในนี้นะเออเฮ้ยมันก็สวยนะเว้ยเฮ้ย มัน work อ่ะ
เออ
เออดูอย่างเงี้ย ตอนแรกนึกว่าแพ็กเกจแม่งอย่างงี้โอ้โหเฮ้ยเด็ดว่ะ
โอ้แพ็กเกจกันอันนี้เขาไว้ถ่ายเฉยฮะ
เออแต่อย่างน้อยๆสิ่งที่เราเห็นมาก็ถือว่าตรงปก
ตรงปก
ตรงปกเพียงแต่กล่องไม่สวยแต่เวลาชาร์จก็จะเป็นรูปแบบนี้
ก็วางชาร์จได้ปกติแต่ว่า ข้อจำกัดของเขาก็คือผมว่าน่าจะเป็นสายมันแข็งถูกไหมเฮีย
อืม
พอเวลาวางชาร์จมันอาจจะเกยขึ้นมานิดนึง
ใช่ใช่
เวลาวางชาร์จอาจจะเกยขึ้นมานิดนึง
สายกัปตันอเมริกาต้องเก็บเอาไว้นะครับของแร
ของ rare item
<laughs>
ก็ถ้าถามเฮียว่าอันนี้ผ่านไหมครับ
ผ่านนะโอเคคือเนี่ย
ถ้าใครช็อปออนไลน์
เออผมว่าความรู้สึกคือใส่แล้วเหมือน G-SHOCK อ่ะ
แล้วก็ให้อารมณ์คือ
ชอบ
mood and tone ก็คือเหมือน G-SHOCK แล้วก็นาฬิกาของเขาก็คือ
เออใช่คือมันเป็นสมาร์ทวอทแล้วก็นี่อ้าว เราอยากได้ G-SHOCK ที่เป็นสมาร์ทวอทที่เป็นแบบเนี้ยแต่เขายังไม่มีทำออกมา
คือและอย่างหนึ่งก็คือ protect ได้ดีนะถ้าถามผมนะดูดิ
ใช่
เนี่ยโอเค เอาละครับเชื่อว่าคลิปนี้ใครที่ใช้ในส่วนของตัว Samsung Galaxy Watch ถูกไหมตัวนี้เป็น
Active Watch
Active Watch นะครับ
ตัวนี้ Active 2
Active 2 ก็คือเกิดสนใจจะหาเจ้าเขาเรียกว่าเป็นทั้งเคสทั้งสายในตัวเดียวกัน่นะครับที่ออกแบบมาให้เป็นไลฟ์สไตล์เหมือน
ใช
G-SHOCK
ใช่
ก็ถือว่าตัวนี้นะครับซื้อได้นะครับราคาไม่แรง แล้วก็
ก็แล้วแต่ครับอ่าฮะอย่างที่คุณก๊อฟบอกแหมใน Lazada 600กว่าซื้อมาเท่านี้ก็ลองหาดูครับมันมีทั้ง Lazada Shopee ทั้งอะไรที่เป็นของออนไลน์
ครับผมก็ดูรีวิวสักนิดนึงว่าร้านนี้น่าเชื่อถือหรือเปล่าเอาละฮะถ้าชอบคลิปนี้และเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วด้วยนะครับและอย่าลืมนะครับอย่าลืมกด
จ้ะ จ้ะ
Subscribe
ใช่เราจะได้มีตังค์มาซื้อของเล่นบ้าง
ได้ครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปกับ Catch5IT ครับ
สวัสดีครับ สวยไหมสวยเนาะ
ดูดีว่ะแต่จริงๆมันจะดี
ไม่ให้นะไม่ให้ไม่ให้
กำลังจะบอกไงถ้ามันดีกว่านี้ถ้ามันอยู่ในแขนกู <laughs> ใช่ไหม